สวัสดีครับ เพื่อนๆรายการจิบกาแฟคุยดาบ กับเช้าวันอาทิตย์เนาะที่ 23 ละ ก็ช่วงนี้น่าจะหมดฝนแล้วเนาะอากาศ เย็นละ นี่เมื่อกี้ นั่งไม่ได้ต้องไปเอา ผ้ามาปูรองโต๊ะที่นั่งเป็นไม้หินอ่อนเย็นก้น ก็เนาะ ใกล้หน้าหนาวใกล้เทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองปีใหม่ ก็แต่ละปีก็ผ่านไปเร็วมาก รีบคิดรีบทำอะไรก็รีบทำนะครับ นี่ก็ เปลี่ยนยี่ห้อใหม่ อะไรเนี่ย มังกรทอง <laughs> หลังจากหงทองล่วงฟ้าไปแล้วเมื่อคืนก็โดนไป 3-0 นะครับ ยาดมหงทองก็ เรียบร้อย ไม่ได้มาตรฐานเนาะเลยเป็นมังกรทอง วันนี้มี ดาบ งานบูรณะเนาะผมไปบูรณะมา2เล่มเป็นงานที่สวยมากก็เลยเอามาให้ชมนะครับ ก่อนอื่นก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับมีสาระมีคลิปดีๆจะได้ เด้งไปที่หน้าจอท่านเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ ชื่นใจนะ ทำ EP ไปมีคนตอบรับเนาะแม้คนดูจะเป็นหลักร้อยหลักพันก็ คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาเป็นแฟนพันธุ์แท้ก็ขอบคุณมากจะได้ร่วมกันสืบสานอนุรักษ์สืบไปนะครับ วันที่ 6 นะก็ประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมวันที่ 6 ธันวาคมนะตรงกับวันเสาร์นะครับตั้งแต่ 9 โมงถึงประมาณ 4 โมง 5 โมงเย็นก็เป็นงาน จัดแสดงศาสตราวุธโบราณนะวัดปรุงสนุกลำปางนะครับที่พักก็สะดวกสบาย อยู่ใจกลางเมืองอาหารการกินเนาะสะดวกสบาย ก็เชิญเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวชมงานมาเที่ยวเหนือด้วยอากาศหนาวมาไหว้พระธาตุหลวงลำปางเนาะ ใครจะเลยไปเที่ยวเชียงใหม่ก็ได้เลยเพราะวันนี้เป็นวันเสาร์และวันอาทิตย์ก็ยังเป็นวันหยุดอยู่นะครับ ก็เป็นงานแบบ จิตอาสาเนาะงานไม่มีงบ ก็หมายถึงว่า ก็ช่วยๆกันทำเนาะก็ได้ เขาเรียกอะไรได้ความเมตตาจากเจ้าวาดวัดปงสนุกเหนือเนาะให้ ยืมสถานที่ให้ยืม พวกอุปกรณ์โต๊ะ นะครับแล้วก็ได้จากเทศบาล เมืองลำปางให้เต็นท์มานะครับ ก็ที่เหลือก็เป็นแรงงานเราไปช่วยกันวันที่ 5 ใครว่างก็เชิญนะครับไปก่อนก็ช่วยกันตั้งโต๊ะช่วยกัน ปูผ้าเนาะ ก็เป็นงานจิตอาสาจริงทำให้พี่น้องที่รักชอบในศาสตราวุธโบราณเนาะเข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันให้มันเกิดการ เคลื่อนไหวในวงการนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมนะว่ากดไลค์กดแชร์กันสักคนละ คนละแชร์นะครับ วันนี้ มีมาให้ชมเอาเล่มไหนก่อนดี เล่มนี้ก่อนแล้วกัน ตามเล็กไปใหญ่นะเล่มนี้น่าสนใจนะ นี่ เล่มนี้เคยลงในเพจไปแล้วเนาะ ตอนแรก ก็เข้าใจว่า เป็นดาบเวียดนามนะครับ แต่ก็เอะใจตรงฝักเนาะฝักเนี่ย ฝักมันเป็นงานไทยเนาะฝักนี่สวยมากเลยผม ในตอนบูรณะก็จะอนุรักษ์งานเก่าไว้มากที่สุดเนาะ ฝักมันสวยมากเป็นไม้โมกมันเห็นไหม ไม้โมกมันนี่ก็นิยมตั้งแต่อุตรดิตถ์ลงไปถึงภาคกลางเนาะที่นิยมใช้ไม้โมกแต่ทางเหนือก็จะเป็นไม้มะยมหอมเนาะ เนี่ย เล่มนี้ก็เลย อนุรักษ์ว่าให้เป็นแนวไหนดีพอถอดกันออกมาก็เลยอ้าวเล่มนี้ถอดกันมาเคยลงในเพจไปแล้ว เป็น กันตรงแบบไทยเนาะก็เป็นดาบไทยแต่ว่าน่าจะเป็นช่วงสมัยที่เรานิยมเหมือนกับประแสงดาบเวียดหรือว่า งาน <coughs> ช่วงที่มี ทรงอย่างเวียดเนาะก็ได้รับอิทธิพลอย่างเวียดมาแต่เป็นช่างภาคกลางอย่าง ช่วงโรโตรัตนะเนาะ งานนี้ก็ บูรณะก็เลยเป็นโจทย์ให้บูรณะว่าถ้างั้นด้ามตรงกลางอ่ะพันเป็น ด้ามถักตะกรุดแบบไทยนี่ดูฝีมือการถักตะกรุดสวยมากนะครับ อันนี้ก็ของเขื่อนหอเงินเนาะงานเงินก็ทำเป็นบัวคอแวงนะครับ มีกระบังทองเหลืองนี่ ลายประแจด้วย กระบังทองเหลืองตอกลายเนาะ ลายประแจอันนี้ก็ลายเหมือนกับคล้ายๆใกล้เคียงลายขนบจีนลายประแจจีนเนาะ นี่ สวยงามเลย แล้วก็ ท้ายก็ เป็นคอบัวแวงเนาะ ข้างหลังก็ดุนแบบลายเวียดเลยนี่ อันนี้ก็เป็นฝักงาน โจทย์ที่ให้ก็คือ อยากโชว์ฝักเนาะฝักมันสวยก็เลยเป็นแบบนี้คล้ายๆดาบของชุดดาบของเจ้าบดินทร์เขาเรียกดาบของท่าน เรียกเดี๋ยวเรียกผิดเขาว่าของ พญาบดินทร์เดชาเนาะเป็นพญาหรือเป็นอะไรผมก็ บางทีคุยสดๆนึกไม่ออก <laughs> เนาะเจ้าพญาบดินทร์เดชาเนาะ ที่ได้พระราชทานมาก็จะเป็นทรงนี้นะครับ เนี่ยสวยมากนะ ดูปลายฝัก แล้วก็ ป้องป้องก็รัดเป็น อันนี้ แหวนนี่ก็รัดเป็นสร้อยเงินเนาะ อันนี้คือเนี่ยรัดตามตำแหน่งเดิมเลยนะของเดิมมันเป็น จะเห็นว่าตอนรัดเนี่ยจะรัดไม่มีรอยเลยของเดิมมันจะเป็นทองเหลืองขั้นขั้นมาแบบนี้3ช่วงเนาะเป็นทองเหลืองเขาแกะทองเหลืองออกแล้วก็รัดเงินใช่ไหม สวยถูกใจมากเล่มนี้ มันดูใบดาบ โอ้ยมันแน่นนิดนึงเพราะยังไม่ได้ใส่น้ำมัน มันแน่นเพราะมันมีฮาบากิ <laughs> นี่ โอ้เป็นดาบที่ทำออกมาแล้วคนทำยังบอกว่าเห็นแล้วหลงเลยเนาะ สวยมาก นี่ยังไม่ได้ขัดใบนะก็มีฮาบากิเงินใส่เข้าไปนะ นี่ฮาบากิเงิน ใบก็ทรงอย่างเวียดนะครับ โคตรสวยอะ <laughs> เนาะ ใครว่าสวยเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาให้ดูนิ่งๆ เนาะ ครั้งนี้พูดทักทายพูดคุยเข้ามา <laughs> อันนี้จับต้องระวังเลยนะ มันยังใช้งานได้จริงนะคมมาก ใบเหล็กก็เหล็กค่อนข้างดีนะเหล็กอย่างดีเลยเขาตีมาขาวเลย นะ นี่ มีร่องเลือด ไปไว้เนาะ ก็ถ้าเป็นเวียดก็จะเป็นสันเรียบอย่างนี้นะถ้าตีล้อทรงเวียดก็จะเป็นสันเรียบ ไม่จั่วแบบลาวเนาะ มันดูความยาวใบกัน นะผมจำผิดนี่ว่าตอนแรกนั่นก็26 นิ้ว26 นิ้วครึ่งเนาะ26 นิ้วปลายๆเลยเกือบ27 นิ้ว ถือว่าเป็นดาบที่ ทำออกมางานบูรณะได้แบบ ใช้คำว่างดงามมาก นะครับ เอาตรงๆนะอันเนี้ย พูดแบบไม่ได้เข้าข้างสลาแล้วเหือนของเงินเนี่ยสลาแคบหมูทำเนี่ย ทำมาสวยกว่าที่ผมคิดอีกนะทำออกมาได้สวยแบบเกินกว่าที่คิดไว้ว่าจะออกมาสวยขนาดนี้เนาะ เนี่ย สวยมาก ตะกรุดนี่ ตรงของเดิมมีเท่านี้นะของเดิมเห็นรอยไหมนี่ผมอนุรักษ์ไว้นะของเดิมจะมีประมาณครึ่งหนึ่งตรงนี้เลยแล้วเขาก็ถักลายให้ใกล้เคียงของเดิม ช่องว่างเท่าของเดิมหมดเลยนะครับ เนี่ย ก็งานบูรณะก็พยายามจะอนุรักษ์ของเก่า รถไถผ่านมันดังนิดนึงนะครับก็พยายามจะอนุรักษ์ของเก่าไว้ให้มากที่สุดเนาะช่วงนี้เป็นของเก่าถ้าใครเคยเห็นรูปนะของเก่าติดไว้ นี่ สวยถูกใจเพื่อนๆเนาะเล่มนี้มีแต่คนชมว่าสวยมากนะครับ จับกี่ทีดูกี่ทีก็หลงดาบแบบนี้นะครับ เราไม่ได้ใช้เป็นอาวุธไปต่อสู้อะไรกับใครแล้วเนาะก็ดาบแบบนี้ก็เก็บเชิงอนุรักษ์เชิงศิลปะเนาะ เชิงความงดงาม เนี่ย ชุดนี้ก็ไม่ได้เลือกที่จะ ทำผิวเงินให้ดำเนาะเดี๋ยวปล่อยทิ้งไว้มันก็ดำตามธรรมชาติเพราะผิวเงินขาวๆอย่างเงี้ยมันก็จะตัดกับสีดำๆมันสวยนะครับเนี่ย เล่มแรกผ่านไปนะ ใครที่อยากจะบูรณะดาบตามแนวทาง ขนบเดิม นะครับก็ปรึกษาได้ส่งมาได้ก็จะวิเคราะห์ให้ว่า อนุรักษ์แนวไหนบูรณะแนวไหนให้มันตรงกับ ต้นฉบับมันเนาะก็เป็นงานโบราณมากที่สุดเนาะ โอเคเล่มแรกนะผ่านไป ไปเวียด26 นิ้วครึ่งว่ายาวแล้วเดี๋ยวมีอีกเล่มหนึ่งที่ขี้เกียจถือ อันนี้รีวิว2เล่มมาเลยไม่เสียเวลาเนาะไหนๆก็เป็นเวียดแล้ว เมื่อกี้เป็นดาบ เขาเรียกอะไร ดาบภาคกลาง ทรงอย่างเวียดแล้วกันนะดาบไทยทรงอย่างเวียดดาบสยามทรงอย่างเวียด อันนี้ ดาบลาวทรงอย่างเวียดดูเล่ม โอ้ อันนี้ งานเงินทั้งเล่มเฉพาะเงินนี่หนักโคตร โคตรหนักนะเดี๋ยวผมวัดให้จากหัวถึงท้ายเท่าไหร่ จากหัวถึงท้าย44 เซน เนี่ยยาวมาก อันนี้ ด้ามยาว13 นิ้วเนาะมันหนักเล่มนี้ เดี๋ยวต้องค่อยๆถือเนี่ย ก็เป็นดุลหลวงพระบางเนาะ อันนี้กระบังเดิมเขาเลยนะกระบังเดิมเขาติดมาอย่างนี้แล้วก็ข้างในเนี่ย ตอนอนุรักษ์เนี่ยกระบังชุดนี้ติดกับคอเหล็กแล้วด้ามเหล็กทั้งด้ามเลยนะครับเนี่ยด้ามเนี่ยเหล็กยังอยู่ข้างในอยู่นะ มันต้องเป็นด้ามเหล็กเพราะไม่งั้นมันแข็งแรงไม่ไหว ก็คือ ปะเก็นเหล็กเนี่ยอยู่ในนี้หมดเลยนะครับเนี่ยทั้งชุดเลยนะครับ แล้วผมก็ให้ช่างเขา ดุลโดยวิธีพอกชันนะพอกชันหุ้มเหล็กเข้าไปไม่แกะด้ามนะพอกชันหุ้มเหล็กเข้าไปแล้วก็ดุลทับ มันก็เลยแข็งแรงมากนะเล่มนี้ นี่ เป็นดุลหลวงพระบางนะ กระบังเดิม ถือมือสั่นเลย เนาะหลายคู่หลายเส้นคู่ ท้ายเป็นรูปหน้าการนะโอ้หน้าการก็น่าเกรงขามมาก นะ ฝักก็ รูปเงินเต็มอันนี้ซื้อเงินไปทิ้งไว้ช่างกิโลหนึ่งนะเพราะช่าง เงินมันแพงเลยต้องซื้อไว้ก่อน เนาะ เดี๋ยวนี้เงินกิโลหนึ่งเมื่อก่อนตอนซื้อไปแค่ตอนนั้นยังไม่ขึ้นซื้อไปรู้สึกจะ 48,000 นะกิโลหนึ่งตอนนี้ขึ้นไป 55,000 ละ ก็ซื้อทิ้งไว้ให้ช่างก่อนเนาะ เนี่ย ดาบอย่างเงี้ยผมถึงบอกว่าใครมีโอกาส มีจังหวะมีทรัพย์เนี่ยตอนที่ซื้อดาบโบราณไว้ได้มันหาไม่ได้แล้วเฉพาะงาน เล่มนี้เฉพาะงานเงินที่ทำใหม่ไม่รวมใบเนี่ย ทั้งค่าแรงค่าเงินก็ประมาณ 80,000 แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นนะคุณซื้อดาบเนี่ยมันไม่ใช่ราคาเวอร์หรอกราคาดาบที่บางเล่มเป็นแสนที่เขาลงขายว่าเล่มแสนกว่าบาทนะครับเนี่ยมันของโบราณของเก่าเลยถ้าคุณมีกำลังก็ซื้อไปเถอะนะครับ แต่ถ้าไม่มีกำลังหรือว่า อยากจะค่อยๆทำไปไม่ใช่ไม่มีกำลังหรือว่าชอบแนวบูรณะอะไรเงี้ยก็ซื้อใบมาใบหนึ่งก็10,000 กว่าบาทเนาะหาใบแต่เดี๋ยวนี้ใบที่สวยก็หาไม่ได้ละจะตีใหม่ก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มตีใหม่กันละแล้วก็ค่อยทำไปนะครับแต่ที่สำคัญเวลาจะทำเนี่ย อันนี้พูดแทนช่างเนาะตอนทำอย่างฟิตแต่ตอนเสร็จอาจจะติดต่อไม่ได้อะไรเงี้ยไม่เอานะครับไม่ดี เราทำเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่า ช่างเขาต้องใช้ตังค์เนาะบางทีช่างเขาทำงานเนี่ยเขา เรียกอะไรไม่ใช่เงินเดือนประจำเป็นงานที่ต้องลงแรงลงฝีมือไปทำเสร็จปุ๊บเขาก็อยากได้ตังค์เนาะเราก็ต้องพยายามรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองต้องมีความพร้อมนะครับ ตอนทำเสร็จเนี่ยเห็นหลายๆช่างทำเสร็จก็มาประกาศขายก่อนจะได้ตังค์คืนอะไรเงี้ยครับ คิดดีๆเนาะค่อยๆทำค่อยๆทยอยจ่ายไปนะครับเพราะว่ามันก็เป็นเงินไม่ใช่น้อย เล่มนี้ก็ฝักเนาะ ก็จะเป็นงานเงินหมดเลยครับเงินเต็มเล่มแล้วก็ดุลทับ ดุล3ช่วงอย่างนี้นะครับ ก็งดงามไปอีก แบบหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูใบ โอ้เล่มนี้นี่สุดยอดตั้งแต่ทำมาละใหญ่มาก นี่ ใบ ล้านช้างนะครับเล่มนี้30 นิ้ว เนาะ ล้านช้าง น่าจะ ไม่รู้เหมือนกับหลวงพระบางนะครับ เนี่ยสันโจทย์สูงปิดเลยนะครับ กันไม่ได้ถอดดูนะแต่ดูลักษณะข้างนอกแล้วจะเป็นดาบล้านช้างนะครับ ใบ30 นิ้วพอดีเลยถึงกระบัง นะ กว้างตั้ง4 เซนนะครับ อันนี้ก็กระบังเดิมเขาเลยนะติดมาเดิมเป็นของคอเหล็ก เนี่ยกระบังเดิมเขาเลยนะไม่ได้ทำอะไรเลยนะแล้วก็มี ประกันเหล็กข้างใน เกณฑ์เหล็กข้างในนะครับเนี่ย นี่ สันจั่วก็จั่วถึงปลายใบเลยนะเล่มนี้ใบสวยมากจั่วถึงปลายใบเลย อันนี้ยังใช้งานได้จริงนะ30 นิ้ว ด้ามนี้เฉพาะด้ามนี้ก็เท่าไหร่แล้วเนี่ย ด้าม13 นิ้วนะครับ ดาบที่น่าเกรงขามมาก งามหงายอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะหงายท้องไปมันยาวจนตั้งไม่ได้ นี่ ดาบแบบนี้ตั้งโชว์นี่สวยมากมันดูแบบอลังการ ใบใหญ่เนาะใบยาว โอเค EP นี้ก็ประมาณนี้อันนี้ก็สันจั่วประมาณ10 มิลเนาะอันนี้ก็จะออก เป็นดาบลาวเลยนะครับไม่ใช่ออกเป็นดาบลาวเลยนะครับอันนี้ได้มาจาก ทางหลวงพระบางนะครับ ได้มาแล้วก็เอามาบูรณะต่อก็คือได้มาทั้งใบทั้งด้ามเนาะ แต่ว่ามาบูรณะงานเงินเป็นแบบหลวงพระบางอย่างเวียดนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เนาะ15 นาทีพอดีไม่มากไม่น้อยนะครับ ให้ได้ชมดาบสวยๆงานบูรณะเนาะอันนี้ก็เหมือนกันทำงานเงินขาวไว้ก็จะปล่อยให้มันดำไปเองตามธรรมชาติเนาะอีกสักปีกว่าๆมันก็ดำไปเองตามธรรมชาติละ โอ้ย ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับใครที่มีศาสตราวุธโบราณ ดาบง้าวหอกทวนโบราณก็ทักทายพูดคุยเข้ามาได้รับซื้อนะครับราคายุติธรรม ซื้อจริงนะครับไม่นี่เขาเรียกว่าไม่น้ำลายนะครับ ถ้าถูกใจคุยกันถูกใจก็ได้ตังค์เนาะ หรือว่าจะส่งมาสอบถามก็ได้นะครับไม่ได้ซีเรียสอะไร นะครับ อย่างที่บอกบางคน อยากได้ดาบดีๆจริงๆก็ต้องเข้าใจนะคือผมเข้าใจว่าเงินมันเยอะ บางทีทักมาว่าอยากได้ดาบชั้นเลิศดาบดีๆดาบ ชั้นเจ้านายอะไรเงี้ยครับมันซื้อไม่ได้นะครับงบหลักพันเนี่ยงบหลักพันเนี่ยดาบหวายสวยๆสักเล่มหนึ่งก่อนก็ยังดีนะครับมันก็ทรงคุณค่าเหมือนกันที่บอกนะครับก็คือดาบหวายเนี่ย 5-6 พันเนี่ยก็เดี๋ยวนี้ก็เริ่มได้สวยแล้วคุณก็เล่นใบดาบสวยๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปเขาเรียกอะไร ไปข้ามขั้นถ้าเรายังไม่พร้อมเดี๋ยวจะเดือดร้อน ตัวเองเปล่าๆนะครับ ก็ไว้ให้เราพร้อมจริงๆมีกำลังแล้วก็ค่อย ค่อยเขาเรียกอะไร up level ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าดาบบางทีเนี่ยมัน คือ common sense นะอย่างดาบอย่างเงี้ยสมมติว่าดาบเล่มนึงเนี่ย มันไม่มีหรอกราคา10,000ราคา 7-8 พันที่เป็นดาบเงินน่ะเฉพาะเงินที่เขาเอาไปทำเนี่ยมันก็ 3-4 หมื่นแล้ว ไม่รวมค่าแรงค่ามือเนี่ย ค่าสี่มือมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมาหาดาบ โบราณที่ราคาแบบเบาๆไม่มีใครขายหลุดหรอกมาหรอกเนาะอย่างน้อยเดี๋ยวนี้เงินมันมีค่าเขาไปขายเป็นตีเป็นน้ำหนักเงินมันก็ได้มากกว่าละนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มีอะไรก็ทักทายพูดคุยเข้ามาวันนี้คงถูกใจเนาะเอามาชม2เล่มงามๆเลยสวัสดีครับ